<laughs> ขณะนี้เวลาตีสี่สี่สิบนาที <Huh? S 1> ว่าผู้กำลังจะไปนอนก็ได้เห็นคลิปอัพเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วอะไรวะเนี่ยก็ <laughs> จะอัพอะไรดือดเดือดเดือดอัพตีสองหรอ The man who came had tan skin and wielded two swords one black and one white wow, he slashed directly t h e general's head <S almost equal to General Fei Shao General Fei Shao <laughs> เป็นไโปรโมทเฟียตัวยังไม่เาแต่โปรโมทด้ยเห,เหรอตัวยังไม่เาแต่โปรโมทด, <What? S 3> ด,ด,ด้วยาวาเหรอได้ข่าวข้าแผ่นหน้าไม่ใช่เหรอ <laughs> <laughs> if you're exaggerating. We've been about this. This is my huh? We can repay look. Look. In the form of a beast rushing forward like lightning, General Finko shouted among the ruins. Are you my master? That's complete nonsense. Nonsense, I have even more impressive stories. Wait. <laughs> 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 Little girl, do you know how to get to the seat of divine force? Ant? โอ้ดตายแอนิเมชันเอ๊สีแดงมไ,ไม่ใช่ตัวสีเดีไม่ใช่ตัวฮมาฮ่าฮ่ารู้เลยว่าจะคอแลบ รู้แล้วว่าจะคอร์แลบไม่ต้องย้ำรู้แล้วควอเตอร์สามถองพังนยี่ิห้ารู้แล้วรู้แล้ววิดีโอประกอบงานเกมคอมสเรื่องเล่าจากหลัวฟูบทใหม่ฉับไวเขารอไม่ไหวท,ที่จะประกาศคอร์แลบกาแฟสเต,ตนไอซัมเหรอคนภาพเมื่อกี้เสียงเยี่ยหรอชิโร่หรอไม่ใช่ดิเรื่องนี้เนะชิโร่รอาเชอร์หรออะไรวะเนี่ย ไหนเออีกรอบดิผิวนดดเส้นดำลขาวเหนึงนะเอ้ยเดี๋ยวเดีวเมื่อกี้โอก็ว่าอะไรผู้มาใหม่มีผสีแกนแดถือดาบคู่ไว้ในมือโอ้เช่าเช่ชิโร่ใช่ไหมล่ะผู้คนที่ใช้ธนูแต่ไม่ได้ใช้ธนู swords. black. เล่มหนึ่งสีดำอีกเล่มหนึ่งสีขาวใช่ไหมวะไม่ได้ดูไม่ได้ดูเฟสสเตย์ไหนนานแล้วเล่มหนึ่งนะหาลูกสักครู่สักู๊ตสกู่สักครู่เดียวตีสี่กว่าตีห้าแล้วมันยังคึกได้อีกนะก <c oughs> ็คือชิโร่ใช่ไหมชิโร่อาร์เชอร์ใช่ชิโร่ถูกแล้ว <c oughs> โอ้โหคราบเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดดูดูดความสมบุกณ์สมบันดูโมเดลชิโร่เนี่ย คือคือเขาจะมาเป็นตัวละครใหม่ใช่ไหมไม่ใช่บาแบบเป็นสกินอะไรเงี้ยถ้าสกินมานี่เขาสกินแซมปโผลเอ๊ะใช่เขาสกินแซมป e โผล่ได้หนาะ อันนี้คืออะไรขายเฟสสเตย์ไนท์ไปด้วยล้วก็ขายนายพล,ฟลเฟรเซียไปด้วยตู้นี้ได้ขาวว่าอีก20กว่าวันจะเข้าไม่ใช่เหรอจะขายเหมือนทำอันิีเบชัชนมาเกมเหมแกนี่เนี่ยวิดีโอประกอบง,งานเกมคอมจริงปะเนี่ยเกมคอมอะไรได้ฮาขนาดนี้เนี่ย Look ไอพวกวิดีโอโปรโมทอะไรของฮงไกเนี่ยมันมันชอบสปอยตอนท้ายๆตลอดเลยอ่ะสปอยแบบแอนิเมชันต้านเถิงสปอยสปอยโทปาสสปอยนี่ยังมาสปอยเฟสสเตย์ไนทที่จะคอลแลบกันปีหน้าด้วยเหรอเพราะว่าเราเสียงทำไมเหมือนเสียงชิโลโอแอนิเมชันน่ารักก็สีแดงสีคล้ายชิโลอยู่อะ どうだ <laughs> ก็ว่าแหละขึ้นเปลสเตยไหนมาแล้วพ,พอขึ้นเสียงผ้ามาแล้วก็ว่ามันเสียงคล้ายๆออเชอร์อิมิยาชิโร่อันนี้คือสปอยสปอยมาก่อนการนี้ใช่ไหม <laughs> มาเป็นตัวเดี๋ยวมัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ย,เด,ย,เ,ดยเดี๋ยวนะคือมาเป็นตัวมันก็โอเคแต่ว่า มามาเป็นตัวโอเคกว่าแน่น,นอนนะ <tinc S 1> <Australian ๆ> มาเป็นตัวโอเคกว่าแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดคิดในรูปทรงโมเดลอ่ะมัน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 โมเดลแซมโป่ะจริงใช่ปะเพราะแซมโลก็ใช้เองยังกิดคู่อะชิโลก็อ่าเชื่อก็กิดคู่เหมือนกันนะแถมก้ามอะสีทรงเสื้อทรงผมทรงผมอะไรมันก็คล้ายๆกันอยู่นะหมอะเป็นสกินแน่เลยวะโอ้ยไปแล้ว ก,กิโมะเนี่ยโอ้โหอีกสิบสามนาทีตีห้าไปแล้วไปเจอกันคลิปหน้าจ้าอิสานนะจ้า